คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก พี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 อีแหลกพีพีพีอีแหลก ตอนนี้พี่อยู่ที่เมอร์คิวรีวันนี้พี่จะพาแป๊กมานะ
ครับ
ร้านที่พี่มีความหลัง
เฮ้ย
ครั้งเก่าแก่
เฮ้ยร้านนี้พี่บอกว่าพี่พาเมียน้อยมากินแล้วก็โดนเมียหล่น
ไม่ใช่ คนละร้านกัน
อ๋อเหรอ
ไม่มี
แสดงว่ามี
คือพี่มีความหลังกับร้านนี้มาก
ทำไมครับ อืม
เชื่อป่าวว่าพี่เคยแข่งกินไก่ร้านนี้
เหรอ
ได้ที่หนึ่งตอนนั้นอ่ะบอนชอนอ่ะมันมีการจัดแข่งโหยิ่งใหญ่เลย
ครับ ครับ
รางวัลกว่า10 ล้านวอน
อ๋อ <laughs> ตกใจนึกว่า10 ล้านบาท
อ้าวแต่10 ล้านวอนตีเป็นเงินไทยตอนก็ตกแสนนึงนะ
โอ้ก็เยอะนะก็เยอะนะมาทำอะไรมาแข่งกับใครบ้าง
เยอะนะแต่ตอนนั้น มาแข่งตอนนั้นมาแข่งโอ๊ต2 คน
อ๋อมากับพี่โอ๊ต
ตอนนั้นเขาให้แข่งเป็นคู่ตอนรอบคัดเลือกนะ
อ่า อ่า
กินไก่เร็วที่สุด
ครับ
เข้าไปรอบชิงไปชิง
กินกี่ชิ้นน่ะไก่เร็วที่สุดเนี่ย
มัน30 ชิ้นเองแต่
30 ชิ้น
30 ชิ้นก็ตก2คนก็ตกคนละ15 ชิ้น
อ๋อ
เหมือนว่าใครกินเร็วสุดใช่ไหม
ครับ
เอาเวลาที่ดีที่สุด
ครับ
แต่ละสาขาที่บอนชอนเพราะบอนชอนนี่จะมีหลายสาขามาก
อ๋อ เออใช่
เอาแชมป์แต่ละสาขาเนี่ย
ครับ
ไปนัดชิงที่สยาม แล้วพี่ก็ไปเป็นแชมป์ที่สาขาสยามตอนนั้นกินเขาให้เวลา15 นาที
อ๋อ 15 นาที
ใช่ตอนนั้นก็กินไปเป็นแชมป์ไป115น่องแต่2คนนะ2คน 2คน
เฮ้ย 15 นาที 115น่องเลยเหรอ
ใช่ 100 2คน
พี่กินไปกี่น่อง
15
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ตามสถิติเนี่ยเวลาเราไปกินอะไรก็ตามเนี่ยเวลาเป็น
ฮะ
challenge แล้วผมท้าขึ้นมา
ใช่
ต้อง100 up
ใช่เอาเท่าไหร่
วันนี้ก็เลยเป็นไก่บอนชอน100 ชิ้นครับ
อ๋อ100 ชิ้นนะ
ท้าพี่พีทกินเลย
อ๋อครั้งที่แล้วคือประมาณ115นี่เห็นว่ากิน2คนไม่เชื่อ
ใช่ไงใช่ไง
เดี๋ยวพี่กินให้ดูเลย100 ชิ้น
ได้
ให้เวลากี่เดือน
<laughs> เอาเป็นเดือนเลยเหรอพี่
โอ้ย แล้วมันก็มาแล้วครับผม
พอผมเห็นแล้วเนี่ย
ฮะ
โคตรสงสารพี่เลยอ่ะครับ
ขอบอกนิดนึงฮะจะมา challenge ไก่บอนชอน
ครับ
รสชาติใหม่
รสชาติใหม่อ๋อ
เป็นรส crunchy garlic
crunchy garlic
มีกระเทียมแบบเนี่ยคือมันหอมเตะเข้านี่
คนผู้ชมที่ดูทางบ้านอาจจะไม่รู้แต่อยู่ตรงเนี้ยกลิ่นกระเทียมนี่แบบ
ครับผม โอ้โห
พี่พีชจะกินไก่ทอดบอนชอนเนี่ย100 ชิ้น
100 ชิ้นครับผมมา
แล้วผมจะจับเวลาทำไว้เป็นสถิติตัวเองนะ
แต่รสชาติที่ผมมากินวันนี้คือ crunchy garlic นะ100 ชิ้นแบบรวดๆรสชาติเดียว
3 2เริ่มครับเวลาเดินแล้วครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่พิษชิ้นแรกรสชาติใหม่
เนื้อข้างในโคตรจุยซี่
จุยซี่จุยซี่คืออะไร
รู้ไหม มันมีความนุ่ม
อ๋อ
เฮ้ยนุ่มนุ่มนุ่มเลยตัวกระเทียมเนี่ยมันกรอบมากรสชาติอร่อยเลย อร่อยมากๆ
อ๋อ เขามีเครื่องเคียงไหมพี่2อันนะ100ชิ้นเนี่ยเขาแบ่งมาให้เป็นถาดถาดละ20เวลาผ่านไป1 นาทีครึ่งเท่านั้นเองอะหมดไป3น่องแล้ว นี่ถ้าไม่กินกระดูกไปด้วยกระบุญแล้วนะ
รู้ไหมว่าตอนแข่งเนี่ยห้ามเหลือเนื้อเลยคือต้องเป็นแบบขาวๆเลยอ่ะ
เอาจริง หรอ อ๋อกินคลีนกินคลีน
เขาเช็คกันอย่างนั้นเลยนะ
หรอ โอ้ยโอ้โห แป๊บเดียวนะถาดแรกหายไปส่วนหนึ่งแล้วอะ ครับ
ถ้าพี่กินบอนชอนแต่พี่มานั่งกินธรรมดา
ครับ นั่งกินธรรมดา
พี่จะกินแค่ 2ชุด
40ชิ้น
แค่นั้นเอง
หรอ
ก็กินไปเรื่อยๆแล้วแต่อิ่ม
ข้าวเหนียว กี่หม้อกี่กระปุก
เยอะอยู่นะต้องมีแบบมี6อ่ะ
ข้าวเหนียว6กระปุก4 นาทีผ่านไป โอ้โห ปาโถ ปัดโถปัดโถปัดโถ ดูการกินของพี่นะพี่จะกัดไปตรงกลางก่อน เอาเนื้อส่วนใหญ่ออกไปก่อนแล้วก็จะบิดเอาข้อเข้าหาตัวเอง แล้วก็จะลูดทุกอย่างเข้าไปเดี๋ยวพอหมดถาดนึงเรามาดูเวลากันอีกทีว่าพี่จะกินได้เท่าไหร่ อันนี้กินจริงๆไม่มีสตันเลยนะ ตอนนี้ถาดแรกใกล้จะหมดแล้วนะ เวลาผ่านไปแค่7 นาทีนิดๆมาดโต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  ไปแม่เฮ้ยเสียงดังจบจบจบ โอ้ดูเขาดูดเขาดูดโอ้โหตาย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  ตอนนี้ครับถาดแรกครับคุณผู้ชมเหลือเพียงแค่3ชิ้นเท่านั้นเองจาก20ชิ้นนะเหลือเพียงแค่3ชิ้นเท่านั้นเองครับตอนนี้เวลาอยู่ที่10 นาที เอาเร็ว
เหมือนคุ้นๆนะเหมือนก็ได้ยินที่ไหนไม่รู้นะ
10 นาทีครึ่ง ปีกบนกับปีกกลางที่พี่กินเข้าไปนี่นะ
จริงเหรอ
โอ้โห ชิ้นสุดท้ายของเซตแรก12 นาที
จริงเหรอ
หมดถาดแรกไปแล้วครับหมดถาดแรกไปแล้วรสชาติถาดที่2ยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับพี่
เหมือนเดิมเด้
เด็กๆมายืนออเป็นตู้ปลาก็ได้ลูก เด็กพวกนี้ไม่เคยเห็นตัวกินไก่ไง
<laughs>
แฟนคลับพี่พีทเนี่ยมีทุกเพศทุกวัยนะผมบอกเลย
อันนี้คือความจริง
มีตั้งแต่แบบเด็กแรกเกิดยันแบบใกล้ลงเลยด้วยซ้ำ อ๋อ สุดยอดเลย ตอนนี้พี่พีชจะไม่แตะน้ำนะแตะไปหน่อยเดียวนะ ดูเสียงครับคุณผู้ชมครับ ปกติเวลาพี่มากินพี่มากินกับใครอ่ะ
มากินกับเจน
มากินกับเจนเจนนี่คือใครพี่
เจนอีทแหลก
เจนอีทแหลก
ตอนนี้เขามีฉายาแล้วนะ
เหรอ
อีกหน่อยจะดังแล้ว
โอ้อีกหน่อยเขาจะดังกว่าพี่แล้ว
ร้องเพลงเพราะมากด้วยเพราะอะไรถึงร้อง
ใช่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 โอ้โห
<laughs> ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเพราะ
ร้องยังไงร้องยังไง <laughs> ไปฟังตอนไหนวะร้องอย่างเงี้ย ตอนนี้เวลาครับ19 นาที อันนี้ก็ให้พี่ๆค่อยๆกินไปนะ คือพี่พีทกินน้ำไปน้อยมากเลยนะเทคนิคการกินให้เยอะเนี่ยคือต้องกินน้ำน้อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่สงสารคนดูตอนกลางคืนเลยอะ ชีวิตเขาจะอยู่ยังไงวะ บางทีนะ
ดูแล้วจำภาพไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มา
อ๋อ26 นาทีเข้าไปแล้วจ้ะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยถาดละ15 นาที20 ชิ้นตกชิ้นละนาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะ เฮ้ยไม่ธรรมดาคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้คือเขางงมากเลยนะ ว่าเฮ้ยมึงกินกันได้ยังไงวะอะไรเงี้ย โอ้โห ยังเหมือนกินชิ้นแรกเสมอทุกครั้งที่เข้าไปนะ31 นาทีครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่นาทีที่31ครับ ไม่ธรรมดา คือแบบอยู่กับพี่พีมานี่ก็นับตั้งแต่เริ่มรู้จักกันมาก็6 เดือนนะ พี่พีไม่กินเก่งขึ้นเรื่อยๆอันนี้ ขอ confirm <laughs> ตรงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของตาพริกขึ้นจริง
ขึ้นมาไก่หน้าผากเครียดด้วย <laughs> ไม่มีตังค์ใช้เลย
ทุกอย่างแม่งขึ้นหมดความดันก็ขึ้นเบาหวานก็ขึ้น <laughs> ยกเว้นค่าตัวพวกวะเนี่ยไม่ขึ้นเลย ถาดที่2 40 ชิ้นหมดแล้วจ้า
ล้มตึง
สุดยอด เอาลูกเฮ้ยเอาลูกเฮ้ย
ดูตัวความกรอบดูนะ เนื้อข้างในอ่ะ
ครับ
มันมีความแบบ เขาเรียกว่าจุยซี่
จุยซี่
จุยซี่มีความนุ่ม
อ๋อ
มันไม่แห้งอร่อย
อ๋อเป็นไก่ทอดที่ไม่แห้ง
แล้วจะบอกว่ารสใหม่
ครับ
คันชี่กาลิกอ่ะ บอกนิดนึง ตัวกระเทียมอ่ะ
ครับ
กรอบมากแล้วซอสหอมด้วย
กรอบมาก โอ้ กำลังจะเข้าสู่40นาทีครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วนะ พลังยังไม่ตกนะพี่พีทนะ ถึงแม้ว่าเขาจะอายุ35แล้วก็ตามแต่พี่พีทก็ยังคือพี่พีทอีทแหลกครับคุณผู้ชมครับ46นาที
อืม
ร้อนร้อน
โอ้โห
ตายตายสงสารคนดูแทนเลยกันผมไม่ได้เร่งมากนะอยากให้พี่พีทกินอะไรที่เป็นแบบความสุขตอนนี้พี่พีทกำลังจะกินชิ้นที่50ครับคุณผู้ชมครับ ชิ้นที่50ครับกำลังจะหมดไปครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วเอาแล้ว กลืนไปทั้งกระดูกเลยกลืนไปเลย
ทุกคน
เหลืออีกครึ่งทางครับคุณพีทครับ โอ้มันทรมานซะเหลือเกินกันต้องมาดูใครกินต่อหน้าต่อตาเนี่ยตอนนี้พนักงานที่เขายืนรอรับลูกค้าเนี่ย
ฮะ
มายืนดูพี่กันหมดเลยนะ ยังออกกล้องอยู่นะ
อืม
โอ้โห โอ้โหชิ้นนี้59ครับคุณผู้ชมครับ หน้าตาพี่ยังดูมีความสุขเหมือนเดิมนะ ดูจากแววตานี้ ผมล่ะพี่5ชิ้นเต็มที่เลยนะกับข้าวเหนียว1กระปุก เอาละครับคุณผู้ชมครับชิ้นที่60ชิ้นเข้าไปแล้ว หมดไปครับ สุดยอด3ถาดคุณผู้ชม3ถาดหมดไปแล้วเมื่อกี้เวลาที่หมดไป1ชั่วโมง1นาที โอ้โห อันนี้ไม่ได้กินแบบรีบถ้ากินแบบรีบเนี่ยมันจะเลอะเทะกว่านี้หน้าพี่จะหมกอยู่แต่ในจานเลยถ้าเป็นแบบกินเร็วๆที่ทำไง โอ้โห ไอ้ที่คอยที่
ถ่าย100 เฟรมไว้
อะไร เอา speed ตอนชิ้นที่61เนี่ย เอ้ย อืมโอ้โห ตอนนี้เวลาครับ1ชั่วโมง11นาที โอ้ยฝรั่งยังสวยอดกินบอนชอนเลยวันนี้
มานี่มานี่
โอ้โหพอฝรั่งยังสวยพี่เล็กหันควับเลย พี่เล็กหยิบกล้องหันควับด้วย อีตา100ไม้
เอ็นดูฮะ
เนี่ยนี่คือฝรั่งนี่คือฝรั่งนี่คือฝรั่ง
เอ๊ะนี่แหละฝรั่งฮะ เดี๋ยวฉีกให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวกินทีเดียว
เริ่มฉีก
เรามาเก็บในจานก่อน
ไป ครับพี่เอาแล้วนะหลังจากที่เขานั่งฉีกอยู่พักหนึ่ง เขาก็เริ่มกลับมาจ้วงอีกทีตอนนี้เวลานะครับ1ชั่วโมง18นาทีไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอาโอ้โหเอาละคุณผู้ชม จ้วงเข้าไปสังเกตดูที่แก้มนะเส้นเลือดเริ่มขึ้นแล้วเปิดเปิด กินเข้าไปครับ มันผิดหลักหมดเลยร่างกายพี่พีทอะกินของทอดนะคุณผู้ชมนะกินของทอดขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นคนอ้วนมันจะไปสะสมตรงไหนได้มันก็ไปสะสมตามร่างกายถูกปะทำให้เปลี่ยนเป็นไขมันและทำให้อ้วนตามวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนมา แต่อะไรวะเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยพี่1ชั่วโมง25นาทีครับถาดที่4กำลังจะหมดนะ ชิ้นที่79โอ้โหหมดไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ต่อครับต่อ
80 ชิ้นครับ กินไป80ชิ้นไม่พอยังจะมาเพิ่ม high speed เหมือนเติมอินเทอร์เน็ตว่างั้นเถอะ เหมือนซื้อเน็ตเพิ่มอันนี้
ของบอนชอน
โอ้โห เสียงดังกรอบเสียงดังกรอบ
ไม่ใช่ไก่ฟันกู
ไก่เขากรอบจริง เสียงไก่แหละไม่ใช่เสียงฟัน โอ้โห เสียงกรอบได้ยินไหม ตอนนี้1นาที45 1ชั่วโมง45นาทีครับ โอ้โห feel นี้แม่งใช่เลยอ่ะ เหมือนตอนที่กูอุ้มลูกกูไปสวนสัตว์อ่ะ
ขอถือไว้ก่อนได้ไหม
ได้ครับพี่ไม่มีใครว่าช่วยฉีกมา เขามีแต่ผู้สาวขาเลาะ ผู้บ่าวขาเลาะเลย เลาะหายเสียมือ1 ชั่วโมง52 นาทีครับ
เคลียร์ตรงนี้ก่อนที่สุดท้ายกินจากนี่
โอเคครับ เราเคลียร์นี้กัน โอ้โห
ฮะ
ไอ้โคตรเราหมดแล้ว
อืม อืม
เอาละครับตอนนี้เหลือแต่ไก่แล้วนะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้แวะไปทักทายโคสลอแป๊บหนึ่ง เอาละครับงัดเข้าไปแล้วโอ้โห จ้วงจ้วง ครับ
มีสาวเยเบียร์ไหม
มีครับ
มาเป็นกำลังใจหน่อยดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอเคโอ้ยพอเจอสาวสวยแล้ว
หมดความหมายแล้วมึง
ทิ้งน้องเลยนะ
หมดความหมายแล้วคนอย่างมึงไม่มีความหมาย
คนนี้ขอนะ
ใครไม่รู้จัก
ครับ
โคตร โคตรเลย
โทรศัพท์มาหาหนูเป็นชั่วโมงเนี่ย
นั่นไง
เฮ้ยตาลอย่าทำอย่างนี้ดิ ตาลเดี๋ยวกูเกลียดที่คนหลังกล้อง ตาลกินอะไรยัง
เตรียมกินไก่บอนชอน
จริงมาก
ยังไม่ได้กินเลย
จริงมาก
พี่เท่าไหร่99แล้วใช่ไหมคะ
ชิ้นที่100ของพี่ เอาเช็ดไหนใช้ปากต่อใช้ปาก หน้าเช็ดหน้า เอาใช้ปากใช้ปากโอ้ยทำไมหน้ากูมันกูรู้แล้ว
ดูดให้ซิดเลยไงล่ะ
มาหมด
หมดจ้า
โอ้ยเสียงตบมือเลย
เขาบอกว่ากูได้เปิดร้านขายของแล้วเย้
กี่ชั่วโมงวะ
2 ชั่วโมง2 นาที 33 วินาที
โอ้โห
การไหวเปล่า
แล้วอะไรที่ตาลแบบการท้าพี่ไว้อ่ะ
เออท้าไว้นี่หว่า
เดี๋ยวพี่จะไปครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยกับรสชาติใหม่ของบอนชอนนะครับ Crunchy Garlic จะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็เข้มข้นกรอบกระเทียมมากๆเลยจริงๆนะครับผมฝากด้วยเป็นรสชาติใหม่ของบอนชอนอย่าลืมแวะมาลองทานได้นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พีทอีทแหลกด้วยทางช่อง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ฝาก Bearhug ด้วยนะครับผม ถ้าต้องฝากไม่ต้องฝากแล้วมึงดังกว่ากูอีก
จริง
ฝาก Bearhug นะฮะนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะไปกินกับซานเลี้ยงผมด้วย
ได้
รับปากเองนะเว้ย
ได้
นะฝากด้วยนะครับกับรสชาติใหม่บอนชอน Crunchy Garlic วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แหลกแหลก พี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 แหลก แหลกแหลก